อืมเดินสายเขาก็
Chúng mà
ใส่ยังดาวที่ต่อละ รู้ใจทุกคนเนาะ ส้มตำพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้พาเมียเข้าป่าพี่น้องนะ ไปหาของกินแล้วก็ไปกินเข้าป่าพี่น้อง ไปเก็บมานะ มะละกอพี่น้อง มาตำบักฮงไข่พี่น้องนะ ก็มาโลป่า เที่ยวป่าพี่น้อง ไปฟักนี้ไป ไปฟักนี้แล้วก็มะละกออยู่ฟักนี้พี่น้อง ก็เอาไปหามะละกอแล้วแล้วก็ซีมากินเขาอยู่น้ำอยู่ห้อยตัวนี้พี่น้อง ไป เมียไปก่อน อืมปืนใหญ่ น้อยตัว นี่นี่สิตัวเดว่า เรานอเทียตัวเด กว่า เจ้าหมูตัวมั่วนะ
Ôi mà chết thở
ก็เป็น
nó là
อืมยักค่ะ เดี๋ยวน้องนี่จะตีนปัดนกกุตัวเด่นเนาะ เดี๋ยวน้อง
cái gì
มาสิน้องนกกานะ
ồ
ผลไม้ป่า ลองชิมดู กาเลยอยากอะไรเลยได้ป่ะ
ừ
ไป รสชาติเหมือน พักผ่อนอยู่นะ กระท่อมตัวนี้ก่อน โอ้ตัวที่ครับย้อนนอนนี่พี่น้องเขาเจ้า เผาไฟหมดเลย เอ้ย โอ้โห
ว้า
โอ้โห มันกูลบกงเท่ากับมันจะนอนป่ะ มันจะหอมหน่อย
ồ hay có lúc cũng thay
อืม
ồ có hay cái có mất cho nó cho phải nó
อืม ไปเลย โอ้ยามนี้มีดอก ดอกอันนี้ ลางจืดพี่น้องอันนี้ก็สีดอกเฮา ปลาจีนะ
Đây đi chả
จะน่าถามว่าเป็นเนี่ยเนี่ยจะเป็นเนี่ยเขาเคยได้เขาเคยอันนี้มีน้ำหวานพี่น้อง สมัยเป็นเด็กน้อยนี่โอ้ไปหากินตามป่าพี่น้อง อืมเดินสายเขาก็
Chúng mà
โอ้ลมพัดแห้ง อย่างนี้ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ
Ừ, cá gì sắp lơ.
โอ้ยมีน้ำหวานไล่เนาะ
Ừ.
มีน้ำหวานเยอะอันนี้อันนี้ไปคั่วกินก็ได้คือกันไป เออมื้อนี้
Cá gì sắp lơ.
อากาศ ดีขนาดเลยพี่น้อง ลองที่นี่ไป ไปเก็บอ่ะนะมะละกอเจ๊ก็สับ ไปเก็บมะละกอไปขายพี่น้อง ว้าว
Ồ.
เจ๊ก็ บ่ค่อยเข้าป่านี้เข้าป่านี้ ไปลำบากนะ ได้จากน้องเนี่ย จากน้อง เนาะเขาเนาะ
Ồ. Có một đây giờ bé lắm mà.
เนาะ
Có cái cái này.
เก็บอันนี้ ไม่ถ่ายกูเลยกูถ่ายถ่ายกูเดียวบอกว่า
Ồ. Wow. Bố cho mẹ cả.
ไว้สวนอยู่
Ôi.
เดี๋ยวcho nó sẽ để cho cày cũng đãต่อละ
Nó cho
โอเค
ta nó rồi.
ช่วยช่วย มะละกอ เอาตัวนี้ไว้นี่พี่น้อง เอาสิมา กินข้าวอยู่นี่แล้วก็ ทีนี้เขาจะก็มาก่อไฟกันเนาะ มาปิ้งของกินข้าวแล้วก็ปิ้งอะไรไก่พี่น้อง เนื้อไก่ หรือว่าย่างไก่กินเนื้อไก่กินเนาะ อ่า อืม น้ำอยู่ปลายนี่สุดยอดเลยพี่น้อง
เสียบล่ะ
ยามนี้ก่อไฟง่ายขึ้น รู้ใจทุกคนเนาะ ยังต่อแต่ยังอยู่นะแต่เขาแต่นึง ขอตีเราขวาเลยจี เรายังอยู่ซื้อ อยู่จี้หรอ ยามนี้ก่อไฟง่าย ตำพี่น้อง ส้มตำบ้านๆพี่น้องเลย ก็ไงก็ดีตรงน้องแบบ
อืม
ปิ้งอันนี้กิน อืม
Tao mà chỉ có ta.
ก็ มันแต่ก่อนนี้เอง ที่เฉยๆอ่ะ
À.
นี่น้อยให้อ่ะ เอาสักก็มาเนี่ยก็หมดตัวแล้วใช่ไหมเขาจะส้มเจ้านะสิ
Ủa có hiểu cho có má nữa hiểu có mới cho là bạn này
ไม่ใช่
cho có má này là
ก็มันนี่เอาเจอนะฮะ
ừ.
เขาจะมาเจ๊เจ๊ให้
Ừ. Nó được không sao
ล้างถ้วย เดี๋ยวก็เสีย เขาหรอกอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ เนื้อไก่
Ô chuyện đấy chúng ta
น่องไก่ของเขาเพียงเย็บปอกไก่นะ
tôi nó mà hà giống tôi nó mà giống mình sẽ cá hình nè.
อันนี้เป็นส้มส้มตำ ตัวนี้เขาตามลักเอียดว่ามาแต่บ้านมาแล้ว เขาสิมาปวมใส่เลยเนาะ ตัวป้อต่อใจตัวแล้วนี่นี้เอาพาเสาตัวนี้มากินข้าวปลา เริ่มสุกแล้ว อันนี้เป็นผลไม้มะกอกที่หนูวายกินพี่น้อง คนก็กินได้ คือกัน อ่า
Có mua.
หมดแล้ว ลักษณะมันจะคล้ายๆคือนะมักถั่วพี่น้อง จะน้องๆเตาให้จ้ะ ลักษณะคล้ายคือมักถั่วพี่น้อง จะนไปแต่สีสีเฉาสีน้องเต้าสีเฉา อืมต้องก็เนาะ ใช่ก็เนาะ เอาให้เมียกิน ให้เมียซิม
Cho nó nó kia này nó
อยู่ อยู่แต่บ้านบ่ค่อยได้กินอืม กายอย่าง กายเราเซ็งบ้าง
cá cá cho hè nó
ลักษณะคล้ายคือมักเกนทั่ว
cá
เพียง
cá cá cho cá mà
คือมักทั่วอันนี้หนูไว้กินจะเป็นต้นตัวนี้ มันจะตกลงมาข้างนี้พี่น้อง อันนั้นตัวเจียวตรงนี้เรา จำมาเตะบ้านเราพี่น้อง จอขารุนายาก็มา เราก็เออไอ้รั่วข้าง
hay mới
หม้อ
ý rua rua là nó hay lấy lấy
นะ ผสมเลยตัวนี้เขาตามมาเตะบ้านแล้วพี่ เพราะว่าอยู่นี่มันโบมีคุตาม อืมสุดยอดเลย มา ตำบักหุ่งป้า อืม
จะกันเตี้ย
ชาติอ่ะ
จะcá thì tiếc
ชิมดู อืมสุดยอด
ừ có rồi
อ๋อพี่น้องเริ่มสุกแล้วพี่น้อง เครื่องปรุงตัวนี้เราก็ปรุงสำเร็จเนาะ ก็รอท้าเตน่องไก่ตัวนี้สุกแล้วก็กินได้เลยเนาะ ต่อตัวนี้ปอกไก่นอเชียให้เจนนอสินะจะไปยินนะ สุกแล้วเด้อ อืมก็ไม่ขอนชื่อด่านนอกใช่ฮะ แล้วก็เราไม่ไปตั้งจ้ะ
Nó wow cú một nó
พอดีไงอยากกูนะ
cú thao em
ลง
nó khó nó nó
สุดยอด
ừ.
อืมกรอบกรอบ
Ừ.
สุดยอดเลย
Cá chưa.
เลยเขาใส่น้ำ ตัวนี้จะเป็นน้ำธรรมดาพี่น้องเป็นน้ำน้ำห้อยตัวนี้ <laughs> แต่เผ่ามงเขาเนี่ยมักกินเขาใส่น้ำมันจะเป็นความชอบ สำหรับเผ่ามงเขาเนาะ ยามอากาศร้อนๆแบบนี้เรามักกิน เขาใส่น้ำแต่เขาจะใส่เฉพาะนะนะเขาเจ้าพี่น้องเขาเหนียวเนี่ยเขาจะบ่ใส่เนาะใส่เฉพาะเขาเจ้าเนี่ย ถ้าว่าเห็นกินเขาใส่น้ำแบบนี้เป็นชนเผ่ามง ล้านเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้อง <laughs> ไปจะมองมาหมอเด็ดได้นะไปอีสิเนาะแต่เราเถาลอยให้นอนนี่นะจะไปมองจี อย่าเลยติดปอน้อยแต่หมอเด็ดได้นะจะไปจริงปอจะมองอีปัวเปอร์เซ็นต์นี่นะ หรอกกลาง
Hay nó.
อืม หวาน นั่งเนี่ย โอ้
Thì nó chả có.
อืม
Không có lẽ nó. Là
อืม
bốn percent.
สุดยอดเลย ไปหลังจากกินข้าวแล้วสิมาบ้านเนาะเด้ สิ เมื่อบ้านแล้วเดี๋ยวหมดเช้น้องหมอตาดิ เออเอ้ย นะ ถ่ายกูตัวนะ ถ่ายถ่ายเบ็ดบ้านๆใช่ไหม ไปพอเต่าเออ ก่อนซะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เอาตัวนี้ อันนั้นมะละกอตัวนี้เขาเอาไป ตำ ไข่บุญประเพณี งานบุญกินเจียงเผามงพี่น้อง ไปไข่ให้น้องตะวันไข่ ตามบังฮงไข่ถุงละ สองพันกีบ
จะไปได้เนี่ย ไม่ไป
เงินบาทนี่ สามบาท เดี๋ยวจะไปตัวเขา คลิปนี้ก็ไม่เกินประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ช่วยกดติดตามเพื่อกดไลค์กดแชร์ กดกริ่งเพื่อ กำลังใจให้นายพรานเซียกับเมียเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ๊ายบาย